โพสต์ไว้ที่เพจทนายคลายทุกข์ก็หลายๆคนก็ลำบาก นะครับทุกคนลำบากนะยกเว้นคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับนะก็สบายนอกนั้นก็ลำบากหมดนะเป็นลูกจ้างก็ลำบาก โดนนายจ้างลดเงินเดือนบ้างนะ ถูกเลิกจ้างบ้าง เป็นพ่อค้าขายของก็ยากเป็นผู้รับเหมาก็ไม่มีงานทำคนขับรถตู้ก็ไม่มีลูกค้า ไม่มีเงินผ่อนหนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่ำแย่ไปหมด นะครับแต่ผมก็ให้กำลังใจว่าให้ทุกคนนั้นสู้ชีวิต นะครับในยุคนี้ถ้าเราจะมาหวังพึ่งรัฐบาล มาหวังพึ่ง พลเอกอะไรประยุทธ์ใช่ไหมนายกเนี่ยลุงตู่เนี่ยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า นายกเองก็ไม่รู้จะเอาตัวรอดหรือเปล่า นะครับแค่แย่งเก้าอี้กับลุงป้อมนี่ก็ยุ่งอยู่นะ <coughs> นะครับแก่ๆเท่าๆกันทั้งนั้นนะครับนะไม่เจียมสังขารกันเลยลุงป้อมก็แก่มากแล้ว นะครับลูกหลานในพรรคก็หิ้วปีกไม่เป็นหัวหน้าพรรค นะก็ไม่รู้ว่าคึกอะไรขึ้นมานะครับตอนหลังๆก็พูดกลับไปกลับมาไม่รู้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้อ้าวตายไปแล้วกลายเป็น คนที่เขาเรียกอะไรไม่มีความรู้ไปแล้วอะไรๆก็ไม่รู้ นะครับไม่รู้ทุกเรื่องผมไม่ใช่กรรมการบริหารพรรค นะไม่รู้ทั้งนั้นลูกน้องจะให้เป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่รู้ ตอนหลังพอคนด่าหนักๆเข้าผมไม่พร้อมแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะคนด่ากันเหลือเกิน นะคนด่าไม่ใช่พวกฝ่ายค้านกับพวกกองเชียร์เนี่ยด่าว่าเอ้ยบ้านเมืองกำลังจะล่มจมแล้ว ยังมาแข่งแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีกันอีก นะครับกองเชียร์ด้วยกันก็เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเชียร์กันไม่ไหวแล้ว นะครับเนชั่นอัญชลีปองเพื่อนผมนี่ก็เชียร์ไม่ไหวแล้ว หลายๆคนก็เริ่มเชียร์ไม่ไหวแล้ว นะเคยรักลุงป้อมถ้าลุงป้อมอยู่เฉยๆก็อาจจะเชียร์ นะครับ เรื่องนาฬิกาก็ พี่น้องประชาชนก็ยังไม่ลืมนะครับ ยืมนาฬิกาเพื่อนใช้นาฬิกาตัวเองมีไม่ใช้ไปยืมเพื่อนใช้ซะอีก นะครับปปช.ก็มีมติแล้วยกคำร้อง เพราะเป็นการยืมใช้คงรูป กรรมสิทธิ์ยังเป็น ของเจ้าของนาฬิกาเพราะฉะนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินตัวเองก็เลยไม่ต้องยื่นก็รอดไป นะครับ นะฮะ ก็ นะครับปัญหาการเมืองตอนนี้ก็หนักหนาเหลือเกินนะคนก็ด่ารัฐบาลกันโขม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 โผเพลแล้วก็ยี้นะครับ รัฐบาลก็โชคดีมีโควิดมาช่วย ถ้าไม่มีไวรัสเนี่ยผมว่าลุงตู่ก็คงด่าโดนด่าเละป่านนี้ปรับครม.ไปนานแล้วตั้งแต่การอภิปรายตั้งคราวที่แล้ว โชคดีนะครับมีไวรัสเข้ามา ลุงตู่ต้องขอบคุณไวรัส นะคนเลยลืมเรื่องอะไรไปหมดเลยนะวันๆคุยแต่เรื่องไวรัสเนี่ย คุยแต่เรื่องโควิดปิดปากปิดจมูกอะไรเนี่ยนะครับนะก็เลยลืมเรื่อง ปัญหาความ ไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลก็รอดไป คนก็เลยไม่ด่าตอนนี้ก็ด่าแต่เรื่องไวรัส ธุรกิจเจ๊งโรงแรมเจ๊งทุกอย่างเจ๊งก็ โทษไวรัสไป นะไม่มีใครโทษลุงตู่ ลุงตู่ตอนนี้ก็ฉลาดขึ้น ตอนเข้ามาใหม่ๆก็พูดทุกวันนะครับเห็นไมค์ไม่ได้จะรีบพูดเลย นะครับเห็นไมค์ปุ๊บรีบพูดเดี๋ยวนี้แกฉลาดแกไม่พูดแล้ว นะแกก็ให้ หมอหน้าตาดีๆรูปหล่อๆคนไปเป็นโฆษก นะตอนหลังๆก็เอาคนสวยด้วยเอานางงามเอานางสาวไทย นะครับเนี่ยชื่ออะไรหมออะไรหมอบุ๋มหรือหมออะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ก็เล่นเอาคนหล่อคนสวยมาสังคมเขาชอบนางงามนางสาวไทย คนหน้าตาดีๆมาเป็นโฆษก นะผู้หญิงจะด่าหมอรูปหล่อๆก็ไม่กล้าเพราะความหล่อ ส่วนผู้ชายจะด่าโฆษก หมอผู้หญิงก็ไม่ได้ก็เพราะความสวยจ๊ะจ๋าอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เพราะสังคมไทยชอบนางงามชอบคนหน้าตาดีคนรูปหล่อคนสวย นะคนเหล่านี้ก็เลยเป็นไง นะครับได้รับโอกาสในการทำงานอะไรต่างๆมากมายก็เนี่ยวันๆเนี่ยก็เรื่องคนสวยคนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับรัฐบาลก็โดนด่าน้อยไป อำนาจในการบริหารชาติบ้านเมืองตอนทุกวันนี้ก็อยู่กับ พลเอกประยุทธ์คนเดียว <coughs> เพราะว่า ไปออกพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็ไม่ยอมยกเลิก ขยายไปทีละเดือนทีละเดือนไปเรื่อยอำนาจก็อยู่คนเดียวจัดซื้อจัดจ้างเบ็ดเสร็จงบประมาณ นะครับ ประชาชนหลายคนถามว่าเอ๊ะอำนาจเบ็ดเสร็จขนาดนี้ยังเศรษฐกิจไม่ดีแก้ปัญหาโควิดยังทำไม่ได้นะและถ้าเกิดใช้อำนาจปกติจะไปรอดหรือ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ยังโดนตั้งคำถามอยู่เหมือนเดิม นะครับว่าเนี่ยอำนาจเบ็ดเสร็จขนาดนี้ประเทศชาติยังไม่เจริญ โควิดยังแก้ปัญหาไม่ได้ขนาดมีอำนาจเบ็ดเสร็จล้นฟ้าขนาดนี้ มีอำนาจคนเดียวอยู่ในประเทศออกพรก.ออกข้อกำหนด ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมาตั้งนานแล้ว อำนาจอยู่คนเดียว พวกรัฐมนตรีเหล่านั้นก็เป็นแค่มีชื่อเป็นรัฐมนตรี นะการจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างๆอยู่กับพลเอกประยุทธ์ นะครับแล้วก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะยกเลิกเลยดูแล้ว นะครับก็คงขยายไปเรื่อยๆก็อ้างไวรัสไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่ง นะครับผมดูคำถามจากในโซเชียลก็กลัวว่ากลัวจะมีม็อบ มาประท้วงขับไล่นายก ผมว่าไอ้เรื่องหลังๆเนี่ยมันก็มีน้ำหนักเหมือนกันนะว่านายกอาจจะกลัวโดนม็อบมาขับไล่ นะครับ ก็เลยไม่อยากจะยกเลิก ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งๆที่มีกฎหมายโรคติดต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแกก็บอกว่าไม่พอต้องแบบนี้ละดี นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ปกครองกันแบบชนิดที่ว่าสิทธิเสรีภาพมีน้อยๆเนี่ย นะมีโคฟิวจะไปไหนมาไหนก็ต้องดูว่าเขาห้ามกี่โมง จะกินเหล้ากินเบียร์ก็ไม่ได้มั่วสุม ร้านค้าผับต่างๆก็ปิดหมอนวดก็ว่างงาน จะบีบจะนวดกันคนขี้เมื่อยก็ลำบาก ทุกอย่างมันก็ลำบากกันไปหมดอะโรงแรมก็ ลำบากนะ เมื่อวานนี้คุยกับเพื่อน เขาทำงานอยู่กับเจ้าสัว ที่มีเงินเป็นแสนแสนล้านเขาบอกว่ามีเจ้าของโรงแรมที่ภูเก็ตหลายรายเดินสายเอาโรงแรมไปขายให้กับเจ้าสัวเยอะแยะมากมายเป็นสิบสิบโรงเลย คือมันสู้ไม่ไหวก็ต้องขายกิจการทั้งหมด คนที่มีเงินในประเทศมีเงินเป็นแสนแสนล้านมีไม่ถึง10คนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้ออาคาร ผมว่านะทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย ของเจ้าสัวพวกนี้ เกือบจะหมดทั้งประเทศเนี่ยอยู่กับเขารัฐบาลอาจจะมีทรัพย์สินน้อยกว่าพวกเจ้าสัวเหล่านี้ ก็ลองไปตรวจสอบเรื่องภาษีย้อนหลังดูบ้างว่าคนเหล่านี้มี การเสียภาษีถูกต้องไหม นะเท่าที่ผมทราบมาหลายๆคนก็คืออะไรฮะ พอกำไรเสร็จปุ๊บก็เอาไปซื้อหุ้นในกิจการที่มันกำลังจะเจ๊งแต่มีที่ดินมีอาคาร ทำแบบนี้ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ค่อยได้ภาษี มันเป็นวิธีการหลบเลี่ยงภาษีแบบชอบด้วยกฎหมาย มันก็มีคนที่เก่งภาษีนักเรียนนอกอะไรต่างๆเหล่านี้เข้าไปรับจ็อบ เห็นเขาบอกค่าจ้างเดือนบางทีฮะ ทำงานอาทิตย์ละ 2-3 วันได้ค่าจ้างเดือนละ5 ล้านไม่รู้จริงเท็จยังไง นะพอสามารถทำให้เขาเสียภาษีน้อยลงบางคนก็บอกว่าเป็นวิธีการจัดการภาษี แต่ถ้าถามผมมันก็คือการหลบเลี่ยงภาษีแบบชอบด้วยกฎหมาย <laughs> นะมันก็เป็นวิธีการเทาๆนะ โดยเอาคนที่การศึกษาดีจบเมืองนอกเมืองนามา มีความรู้เรื่องภาษีดีก็ไม่ต้องเสียภาษีเศรษฐีก็ไม่ต้องเสียภาษี ที่ปรึกษาก็ได้เงินตั้งหลายล้านสบายสมประโยชน์ทั้งคู่ นะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟัง นะครับ ตอนนี้ถ้าเราไปดูโซเชียลมันก็มีนางงามสองคนทะเลาะกันด่ากันไปด่ากันมาผมไม่รู้สังคมได้ประโยชน์อะไรระหว่างเอ๋ปารีณาสสพลังประชารัฐ โพธารามราชบุรีกับ นะบุ๋มปนัดดา พิธีกรชื่อดังก็ด่ากันไปด่ากันมาโอ้โหมีแต่เรื่องหยาบคายนะดูข้อความที่ด่ากันเสียดสีกันไปเสียดสีกันมาถ้าถามผมนะ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ว่า นะโซเชียลชอบ นะปากจัดดีด่ากันไปด่ากันมาสองคน นะครับคะแนนก็ลงไปที่คุณบุ๋มเพราะว่าอะไรเธอหน้าตาดีกว่าเป็นนางสาวไทยมี FC เยอะ นะมีเพจมีอะไรสนับสนุนเยอะเพราะฉะนั้นเธอก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีส่วนเอ๋ปารีณานี่ไม่ต้องพูดถึง นะโซเชียลเขาเกลียดกันอยู่แล้วไม่มีใครที่มาชื่นชมเธอ แค่พูดถึงเธออะไรในลักษณะในทางดีหน่อยนะไอ้คนพูดก็โดนด่าแล้ว เพราะฉะนั้นเอ๋ปารีณาเนี่ยเธอก็ไม่มีอะไรเสียหายทางโซเชียลเพราะว่าอะไรเธอก็เละอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเธอก็แซะคนนั้นแซะคนนี้เธอไม่ได้ด่าบุ๋มปนัดดาคนแรกเธอด่ามาหลายคนเสรีพิสุทธิ์ก็โดนด่าชวนก็โดนด่า หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็โดนด่าธนาธรปิยบุตรช่อโดนด่าหมดเธอด่าทุกคน นะและปากเธอเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเธอเป็นคนปากจัด ด่ารุนแรงมาก เพราะฉะนั้นบุ๋มปนัดดาที่โดนด่าคราวนี้ก็ ไม่ใช่คนแรก เพราะเธอด่าคนมาหลายคนแล้ว นะใครถ้าไปแหยมไปอะไรกับเธอเธอก็ด่าเละเทะเสียหายหายอย่างบุ๋มปนัดดาเนี่ยเธอด่าเรื่องส่วนตัวเรื่องการแต่งกายชุดว่ายน้ำนะไปถึงอวัยวะเพศอะไรอะไรต่างๆกินเกินอะไรแกด่าเสียหายหมด นะแล้วแกไม่ได้ด่าแบบโพสต์เดียวนะแกเลือกรัวๆเลย เขาเรียกด่าเป็นชุด ก็อย่างที่กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า สองคนนี้ด่ากันสังคมไม่ได้ประโยชน์เลยมีแต่ความมันและความบันเทิงความสะใจใครมีกองเชียร์มีอะไรคนที่เกลียดเอ๋ปารีณาอยู่แล้วก็ด่ากัน นะอัดเธอเข้าไปอีกคนก็เชียร์บุ๋มเข้าไปถามว่าสังคมได้ประโยชน์อะไรไม่ได้ประโยชน์เลยไอ้เรื่องที่เขาด่ากันนะ ไม่เรื่องส่วนตัวเรื่องการแต่งกายเรื่องสันดานเรื่องความประพฤติไม่ได้ประโยชน์เลย แต่โซเชียลชอบไง เพราะอะไรเพราะคุณบุ๋มนี่ก็มีกองเชียร์เยอะมีเพจมีอะไรสนับสนุนเยอะเช่นแหม่มโพธิ์ดำแล้วก็อีกหลายๆเพจ นะออกมาช่วยกันปกป้องอะไรต่ออะไรแต่ว่ากันไป นะแต่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วครับ ด่ากันเรื่องส่วนตัวกันผู้หญิงสองคนทะเลาะกัน ไม่ได้อะไร นะครับ นะแต่ทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นไงลืมเรื่องปัญหาเศรษฐกิจไปทุกวันไม่มีจะกินอดอยาก ตกงานลืมไปเลยก็ไปนั่งดู ช่วยเขาด่ากัน ช่วยกันด่าเอ๋ปารีณาเข้าไปช่วยกันเชียร์บุ๋มเข้าไปนะครับก็กราบเรียนนะครับว่าเวลาติดตามข้อมูลข่าวสารก็ติดตามทั้งสองฝ่ายครับตอนนี้มีคุณลีน่าจังเข้ามาร่วมด้วย <laughs> ผมก็รู้จักดีนะคุณลีน่าจังเนี่ยคุณบุ๋มผมก็รู้จักดี ลีน่าจังเนี่ยตอนไปสมัครสวเนี่ยก็นั่งใกล้ๆกันไปด้วยกัน พี่ลีน่าเนี่ยแกอายุมากกว่าผมแก60กว่าแล้วแกจบกฎหมาย แล้วก็เป็นนักธุรกิจเป็นคนมีสตังค์ อันนั้นก็ปากจัดนะ ปากนี่สุดๆผมก็รู้จักแก พี่ลีน่ารู้จักกันดี นะแกก็ไม่เคยมาด่าผมนะแกเป็นนักกฎหมายปากจัดและแกด่าเสียหมา นายกแกก็ด่า อย่าว่าแต่บุ๋มนะแกด่าทุกคนนะ ใครก็แล้วแต่ที่แกอยากจะด่าแกก็ด่าแล้วก็ FC แกก็เยอะ คนติดตามก็เยอะ คนที่ชอบแบบแรงๆก็ติดตามพี่ลีน่า แกเป็นคนพูดจารุนแรงก็ไม่สนใจหรอก นายกแกก็ด่าเสียหายหาย รัฐบาลก็ด่าแกด่าหมดทุกคนน่ะ นี่ก็มาด่าผมอีกแล้ว นะครับแล้วก็มาเชียร์เอ๋ปารีณาก็เรื่องธรรมดา นะแล้วยังคนอย่างพี่ลีน่าก็ไม่มาสนใจใครอยู่แล้ว FC แกก็ตั้งเยอะเวลาแกไลฟ์สดในคนดูเยอะแยะมากนะอาจจะมากกว่าผมด้วย นะเพราะฉะนั้นการอยู่ในโซเชียลไม่มีใครแคร์ใครแล้วครับถ้าท่านอยากจะได้ข้อมูลที่มันครบถ้วน นะท่านก็ดูมันทุกเพจครับ นะไปดูเพจบุ๋มปนัดดาไปดูลีน่าไปดูปารีณา คือการเสพข้อมูลทางโซเชียลเนี่ยหรือทีวีหรือสำนักข่าวเดี๋ยวนี้มันมีทั้งรับจ้างเขียนรับจ้างเชียร์ ก็เยอะ รับจ้างพาดหัวข่าวครั้งละ2 ล้านด่าชาวบ้านเขาก็มี อันนี้คือเรื่องจริงสำนักข่าวเดี๋ยวนี้มันก็นะมีทั้งแบบมีคุณธรรมจรรยาบรรณก็มีรับจ้างด่าก็มี รับจ้างเชียร์รัฐบาลก็มีรับจ้างด่ารัฐบาลมีหมดครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูข่าวเนี่ยข่าวสมมติว่าสำนักข่าวเนี่ยลงข่าวสังเกตลงข่าวด้านเดียว นะอีกด้านหนึ่งไม่ลง นะครับเพราะไม่ชอบ